เคาะข่าวเล่าประเด็น
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาช่วงกลางยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติระยะที่ 3 ระหว่างปี 2555 ถึง 2559 ได้ขับเคลื่อนงานระบบบัตรทอง ปรับมุมมองคนที่เคยเห็นว่าเป็นระบบสงเคราะห์ผู้ป่วยอนาถามาเป็นระบบสุขภาพของประชาชนได้รับบริการสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยการดึงทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมคิดและพัฒนาระบบเน้นสร้างบริการปฐมภูมิเพื่อความทั่วถึงและเท่าเทียมพร้อมเพิ่มสิทธิประโยชน์บัตรทองคู่กับการแก้ปัญหาสภาพคล่องโรงพยาบาลที่สั่งสมมานานจนคลี่คลายและเดินหน้าเต็มกำลังในยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติระยะที่ 4 ช่วงปี 2560 ถึง 2564 เพื่อพัฒนาระบบให้มั่นคงยิ่งขึ้น
รัฐบาลเนี่ยได้มาแก้ปัญหาในเรื่องของตัวระบบบริการที่เดิมถ้าเราจำได้จะมีปัญหาเรื่องขาดสภาพคล่องโรงพยาบาลขาดทุนเห็นว่าตอนหลังเนี่ยภาพแบบนี้เกือบจะไม่ได้ยินแล้วเพราะว่ารัฐบาลได้จัดงบประมาณแล้วก็มีการกระจายงบประมาณไปยังโรงพยาบาลเพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่องอีกอันหนึ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมก็คือกลุ่มเปราะบางต่างๆที่เราเคยได้ยินว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเห็นว่าคนไร้สิทธิ์ต่างๆเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาโดยหลายๆหน่วยงานของรัฐบาลได้มาบูรณาการในการที่จะเข้าไปดูแลคนที่อาจจะตกหล่นหรือกลุ่มเปราะบางต่างๆเช่นผู้ต้องขังพระภิกษุ
เสียงของนายแพทย์เจเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ที่เล่าถึงความเปลี่ยนแปลงของระบบบัตรทองตลอด 7 ปีที่ผ่านมาได้พัฒนาสิทธิประโยชน์ใหม่ออกมาถึง 51 รายการแบ่งเป็นบริการเฉพาะบัตรทอง 34 รายการอาทิการเพิ่มยาบัญชีจ2ในมะเร็งเต้านมระยะต้นเพิ่มบริการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับเพิ่มการดูแลโรคหายาก 24 โรคเพิ่มการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ในผู้ป่วยทาลัสซีเมียเพิ่มบริการผ่าตัดปลูกถ่ายตับในผู้ป่วยโรคตับแข็งระยะกลางและระยะท้ายเพิ่มการใช้น้ำมันกัญชาในผู้ป่วยโรคมะเร็งพาร์กินสันไมเกรนและสารสกัดกัญชาในผู้ป่วยโรคลมชักในเด็กและมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นต้นเพิ่มสิทธิประโยชน์ด้านการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค 14 รายการอาทิเพิ่มการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในนักเรียนหญิงชั้นป.5 นำร่องคัดกรองภาวะดาวน์ซินโดรมในหญิงตั้งครรภ์อายุไม่เกิน 35 ปีและต่อมาได้ขยายการคัดกรองไปยังหญิงตั้งครรภ์ทุกกลุ่มอายุนำร่องยาป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อ HIV และอีก 3 สิทธิประโยชน์หลักที่เป็นการจัดการร่วม 3 กองทุนสุขภาพคือไม่ว่าจะเป็นสิทธิสุขภาพใดก็ได้รับบริการเดียวกันแบบไร้รอยต่อทั้งการทำหน้าที่ NCH หรือระบบเบิกจ่ายกลางของประเทศการบูรณาการพัฒนาระบบประกันสุขภาพ 3 กองทุนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่หรือ UCEP ซึ่งทั้ง 3 ส่วนหลักนี้เห็นประโยชน์ชัดและมีบทบาทอย่างมากในการรับมือสถานการณ์โรคโควิด -19
ในช่วงโควิดมันได้แสดงถึงระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าของประเทศไทยอย่างชัดเจนที่สุดเห็นว่าโรคระบาดที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าปล่อยให้ประชาชนเนี่ยไปรับบริการตามมีตามเกิดเราจะเห็นว่าไม่สามารถแก้ปัญหาการระบาดได้เลยแต่ด้วยกลไกที่รัฐวางไว้อย่างค่อนข้างดีเนี่ยทำให้มันเป็นปัญหาเพียงหน้างานแล้วเราก็แก้ไม่ต้องรื้อระบบไม่เหมือนประเทศอื่นๆที่ถ้าเราติดตามข่าวเราจะเห็นว่าการระบาดที่แพร่กระจายแล้วหยุดไม่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่มีกำลังที่จะเข้าถึงบริการ อันหนึ่งที่รัฐบาลได้พยายามจะพูดถึงทั้งในนโยบายบวกกับตัวยุทธศาสตร์ตัวการปฏิรูปด้วยคือการบูรณาการของหน่วยงานรัฐที่ดูแลในเรื่องของระบบหลักประกันโควิดเราจะเห็นว่าไม่ต้องมีการปฏิสัมพันธ์หลายหน่วยงานหรอกครับใช้หน่วยงานสบช.เป็นหน่วยงานเดียวในการที่จะทำหน้าที่จัดการในเรื่องงบประมาณที่กระจัดกระจายอยู่แล้วก็จัดการเรื่องการเงินไปให้หน่วยบริการส่วนเดียวเลยทำให้รูปแบบนี้มันจะเป็นรูปแบบที่ในอนาคตความร่วมมือแบบนี้มันจะทำให้ง่ายขึ้นไม่จำเป็นที่จะไปสร้างระบบที่มีความเทิดทะและไม่มีประสิทธิภาพ
จะเห็นว่าระบบบัตรทองที่คล่องตัวขึ้นก็ทำให้การตอบสนองความต้องการของประชาชนทำได้จริงไม่ว่าจะเป็นการปรับสิทธิประโยชน์ยามปกติที่ปรับให้ประชาชนสามารถไปรับบริการที่ไหนก็ได้ในหน่วยบริการปฐมภูมิมะเร็งไปที่ไหนก็ได้ที่พร้อมย้ายสิทธิ์เปลี่ยนโรงพยาบาลก็ใช้สิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องรอ15วันผู้ป่วยในไปรับบริการที่ไหนก็ได้ภายในเขตโดยไม่ต้องมีใบส่งตัวและแม้แต่ในยามวิกฤตโรคระบาดโควิดก็ตอบโต้สถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีสามารถดูแลผู้ป่วยเก่าแบบชีวิตวิถีใหม่ได้อาทิส่งยาไปถึงบ้านทางไปรษณีย์พร้อมช่วยประชาชนที่ติดเชื้อสามารถไปตรวจและรักษาที่ไหนก็ได้โดยไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายและอื่นๆอีกมากที่ประชาชนจะได้เห็นต่อไปในอนาคตนฤมล อุดมพรรายงาน